สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กับพ่อๆกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งซองเข่งล่าสาวลาวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามสายๆเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง 10 โมงเนาะสาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนไปเบิ่ง น้องชายสาวเข่งเพิ่นบักกอนกอบงทางหลังเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่ก็จูดกอไหลเนาะ ก็สิแปลงหัวนำแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็เมื่อวานนี่ก็บักกอบงก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบักหรือว่าพันอะไรเนาะบ้านสาวเข่งเอิ้นบักพี่น้อง ทั้งบักทั้งพันเอิ้นคือกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มีหมู่เพิ่นมาซอยนำเนาะเดี๋ยวสาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง บักไก่สิแล้วเลยพี่น้อง นี่ กอมันใหญ่เลยพี่น้องแบบว่ามันมืดเนาะหัวเฮาก็เพพังเลยพี่น้องคันบ่ม้างกอ ไม้ออกนี่ก็ยากพี่น้อง กอไหลนี่เฮาก็ได้จูดไปแล้วเนาะ นี่
เอามาถอด
จูดคืนนี่ เห็นยังแม่
เอาไม้มาสิเขาสิเอาลงนี่ค่ะ
เก็บไม้พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวสาวเค้กก็สิตั้งกล้องไว้เนาะพี่น้องแล้วก็เก็บไม้กองไม้เนาะ แต่ก่อนอื่นสาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆก่อนเนาะ ออกเด้อยาย ยายก็ดุขนาดพี่น้อง
บ่ถอด
เอาออกแล้วเราก็สิจูดเนาะ กอไหลนะเราจูดเบิดแล้วพี่น้อง พูเอาไปไว้อยู่พูนพู อะไรนึ เลื่อยเลย เบิ่งกับเจ้าตัดไม้ <laughs> ใจใจ
คือตัดออกจะเห็นยัง
ไปใช่
สิเฮ็ดอีสังตัดออกมันละลายแหละมันหก
หดน้ำมันบ่บัดนี้
เอาถอยถอด
จัก
เอาไม้มันปง
ไปไหว้ก่อนพี่น้อง มื้อนี้มีตากล้องมาใหม่ <laughs> ไม่หัวแต่เฮิงเลยคือปวกกินปวกกัดผัก
กินเท่านั้นพ่อโว้ย
ออกแรงงานมื้อนี้ออกแรงงาน คืนนี้พอแห้งเลยเนาะ
เธอเบิ่งดูยายนั่งหัวอยู่
ไปแก่ทั้งที่ มันสิผักแล้วมันสิย่าง
ยากจ้ะ ใกล้สิลงแล้วเนาะนี่ก็
เป็นอย่างค่ะ
มันล่มจากเธอนะ
ไปเขาเอาผ้าขนม
เบิร์ดพี่น้องมาเลย
มันหนี
มีคนมานั่งทางกลางนี่คือดี ว้าย โทษโทษโทษ ออกให้งานมานี่
หมดแล้ว
อยากมื่นเลยเด้อพี่น้อง เริ่มเอ็นลงเลยเอาเลื่อยตัดแล้วก็ผ้าพันเนาะ เอากอไหลออกแล้วคือว่าแปลนแน่คันกอบงมันนี่ออกคือสิแปลนแบบแปลนแห้งเลย มันกอใหญ่เลยมันหนา
มันก็บ่ยากนะ
หักยำ
มันหักสิหก
เดือน6เดือน7ได้กินได้ไหมได้ หน่อไม้ลายได้
ล่าได้
ยายดูนี่
ประมาณก่อน
ทางลงไปวัดพี่น้องตัวนี้ แล้วก็เป็นซอยเข้ามาทางหลังบ้านอีกเนาะ
ได้ผู้บ่าวส่ำน้อยมาตัดกอผักบุ้งให้
<laughs> สาวปองแป้งนะพี่น้อง
ไปค่ะเรียน
อลิน
คือถือถุงนะดอก
ทำไมฮะ โอ้ย
ขายเครื่องเหรอ
ไปเครื่อง
ฮากามานั่นฮะ
มาแล้วเมื่อวานเมื่อคืน
แล้วเลยดำนา
แล้วแหละ
โอ้ บุกบุกอุ้ยขนาดอันนี้ยังมีวีอันคัดธงอีก กูละเมื่อย <laughs> เริ่มแล้วได้พี่น้องเริ่มเอ็นเอ็นลงเลย
เอาแล้ว
คันหล่นจะหัวนี่ฮาเลยได้นี่เจ็บ ว้า ตาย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  <laughs> ยับออกเด้อเธอ
ออกแล้วเถอะ
กำลังสิลงพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ฮึบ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  ไม่ใหญ่ออกเด้อ ฮึบฮึบ ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้วลงแล้วเฮ้ย
ลงเหลือไม่ถูก
น่า เรียบร้อย
มองยาวเลย
ฮะ เออติดจักจั่นในจักหน่อยเนาะนี่ไม่นี่เอาบ่
โอ
เอาเด้อเอาให้ฟรี
้ย
ลงแล้วพี่น้องป้ารู้สึกว่าแปลนขนาดเลยเบิ่งทางนี้โล่งแบบ แต่ก่อนนั้นยืนอยู่เทิงเฮือนก็แนมออกมาก็มืดบ่ได้เห็นทงไร่ทงนาพี่สังพี่น้องบ่เห็นวิวเลยเพราะว่ากอบงบังเนาะทางนั้นก็มีกอไร่บักออกแล้วคือสิแปลนตาแน่พี่น้อง ตัวกอบักใหญ่นะ ตั้งแต่ดนๆเลยแต่พ่อใหญ่เสาเข่งปลูกเนาะตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันเสียพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็เสียมา หลายปีแล้วแหละ
เอามาดังกับยังค่ะบ่ขอ
ประมาณ5-6 ปีเนี่ยเนาะพี่น้องเพิ่นได้เสียไปเนาะ กอบงกับใหญ่หนึ่งเฮาก็สิได้บักออกเนาะพี่น้อง บักแล้วเราก็สิจูดบัดนี้ บักใหญ่นะกอบักใหญ่นะ
คืนนี้
สมมุติจูดฝนตกหำเนาะแบบเฮาจูดก็บ่ได้เบิดคักหั้นนะหน่อมันขึ้นมาใหม่โอ้ซ้ำสิแกง เรื่อยเป็นเรื่อย ยังกอนี่ต่อไปบัดนี้ คันจงไว้กอเดียวนี่ก็ยังสิโอเคอยู่แต่พี่น้องก็คือว่าบ่มืดแฮงเนาะ เดี๋ยวอีแป้ง บุกบุกบุกเฮาเป็นคนที่แบบยืนเบิ่งคุมงานนะพี่น้อง <laughs> ไปใส่
แห้งคักอีหลี
ยายกับพันอยู่
อันนี้มันบ่มีแรงบัดเอาไปปลูก กองเนี่ย อันนี้เพิ่นเอาไปลงทุกๆเลยปีเนาะ
ตัว
มันแข็งเอาไปเผา
แปนหูแปนตาแน่บาดนี้ หักสิบ่ได้กินหน่อไม้หั้นแหละ
กองนี้ คนแล้วเนี่ย บ่จัดเป็นกอดเป็นกอดลงมา
บ้าสิไปกินน้ำผึ้ง
กินไปใส่
ห่วย
สาวกุ้งกับสาวแป้งเนาะพี่น้องสาวแป้งเพิ่นขายเครื่อง ออนไลน์เนาะแบบว่าสบู่อิหยังหั้นแหละเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องออกมาเบิ่งทางนี้เนาะ นี่ ก็ถือว่าถ้าเฮาแนมออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิแปลนเนาะบัดนี้ แบบบ่ต้องมืดบ่ต้องครึ้มอีหยังต่อไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิมาอันแบบว่าพันให้มันสั้นๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วเฮาสิจูดเพราะว่าถ้าจูดกองใหญ่แบบนี้เฮาก็ย้านเนาะพี่น้องย้านแบบว่าลมหั้นแหละเนาะเพราะว่าเฮือนเฮาอยู่ฝั่งนั้นเวลาลมมามันก็พัดลงไปไว้ซี่อยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ย้านแบบว่า มันปลิวใส่เฮือนหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นน้องชายเสาเข่งพันแรงวานนี่พี่น้องอันนี้ยายก็ยายบ่อยู่ซื่อๆดอกพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกให้งานจ้า อันนี้ก็ไฟยังบ่ทันได้มอดเลยได้พี่น้องนี่ก็ไหลเนาะ ถ้าเฮาจูดบ่เบิดแบบว่าฝนตกลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิมีหน่อไม้ขึ้นมาให้เฮากินอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อันนี้แต่พ่อใหญ่เสาเข่งหรือว่าพ่อปู่เนาะพี่น้องเพิ่นปลูกตั้งแต่พุ่นแหละ7-8 ปีที่แล้วเนาะแต่เพิ่นเสียก็ได้5-6 ปีแล้วพี่น้อง มาเบิ่งทางหลังอันนี้เนาะเสาเข่งอยู่ซานเนาะพี่น้องก็สิแนมออกมาแบบเห็นโล่งเลยบัดนี้เนาะก็ไหลก็ออกแล้วพี่น้อง ทางหลังห้องน้ำเนาะหลังห้องน้ำก็สิมีกอหน่อไม้คือกันพี่น้องนี่กอหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะหรือว่าอันกินมันเกิดยามแล้งแกงนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันเกิดซ้ำเนาะนี่เด้พี่น้อง อันนี้ก็คือทางหลังเฮือนเสาเข่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไปทางนี้มันสิสุดเลยได้พี่น้อง มีเฮือนคนกับยังบ่ฮู้ว่าต่อไปอาจสิมีทางลงไปใต้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นทางยาวเลยแต่ว่าเพิ่นเป็นดินของเพิ่นเนาะเพิ่นอันตั้งเฮือนใส่อะไรพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องพามาเบิ่งอันเพิ่นตัดกอบงแหละเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้เสาเข่งบ่ได้ถ่ายตอนตัดตอนทำอิฐเนาะเพราะว่าอันมันค่ำแล้วพี่น้องก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เสาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อและก็ขอให้ฮอด 1,000 ซับไวๆเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนนี่แหละเนาะฝากกดแชร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิให้มีคนใหม่เข้ามาเบิ่งสาวเข่งนำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดีจ้า